ศรีริต้า-กรณ์ เป่าเค้กฉลอง น้องเรเน่ ลูกสาวอายุครบ 3 เดือน น่ารักมากเป็นครอบครัวที่ดูอบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวณรงค์เดช ทั้งคุณแม่คนสวยศรีริต้า เจนเซ่นกับสามีกรณ์ ณรงค์เดช และลูกๆ น้องกวินกับน้องเรเน่ ลูกสาวคนเล็ก และโมเมนต์ล่าสุดที่เห็นศรีริต้า-กรณ์ ยกเค้กมาให้ลูกสาวน้องเรเน่ที่อายุครบ 3 เดือนแล้วกับภาพโมเมนต์ที่กรณ์ ณรงค์เดชเขียนแคปชั่นไว้ว่า Our little renitanarongdej is 3 months old สาวน้อย 3 เดือนแล้วนะครับ ขอบคุณลุงป้าน้าอาทุกคนที่เอ็นดูน้องเรเน่นะครับ ทั้งน่ารักและอบอุ่นจริงๆ สำหรับโมเมนต์นี้ของครอบครัวณรงค์เดชทำเอาแฟนๆ คอมเมนต์รัวๆ เช่น น้องน่ารักมาก ในตาอ่อนโยน น่ารักน่าชังจังเลยน้องเรเน่ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวยตั้งแต่เด็กเลยค่ะ อย่าทำให้หลงรักไปมากกว่านี้ เดียเนทองคำ น่ารักเลยค่ะ นางฟ้าน้อยเรเน่ สวยที่สุดเลยนางฟ้าตัวน้อย น่ารักจังเลย สวยเหมือนคุณแม่ค่ะโอ้ ตุ๊กตาเจ้าหญิงตัวน้อยๆ น่ารักและแสนงาม น่ารักมากๆทั้งครอบครัวเลยค่ะ อบอุ่นน่ารักทั้งหมดค่ะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ